แต่ดูแล้วนั่นแหละว่าเดี๋ยวจะ
เก่งจริงรอดมาได้ถึงขนาดนี้สุดยอดมาก
เฮ้ยคอยบอกแล้วแก๊งนี้แหละหยุดหยุดหยุดหลังเส้นเพิ่งมาเรียนเบื้องต้นอ่ะมันเลยจับจังหวะของตัวเองไม่ได้ลองดูหลายๆรอบแล้วมันจะเข้าที่
ได้ขอบคุณค่ะ
ใช้เบรกหลัง
ยากมาก
ขี่ให้เหมือนเดิมก็คือ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมจ้า
สวัสดีคุณพ่อ Pit Start อ้าวไม่ต้องงงวันนี้พี่โบทหายไปไหนนะคะหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าให้เราหัดขี่ใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยจะไปลองหัดขี่กันแบบถูกวิธีกันในส่วนของวันนี้ก็คือฝนตกยังไม่ตื่นนะคะไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เรียบร้อยนะทุกคนเมื่อกี้ใหม่ก็ไปลงทะเบียนมาที่เคาน์เตอร์ได้เป็นเหมือนเป็นเสื้อทีมของเขานะคะสำหรับผู้หญิงที่มาเนี่ยอันเนี้ยไซส์ M จะเป็นไซส์ที่เล็กสุดและนี่ก็คือล็อกเกอร์ของเรานะคะก็ใครที่มาคนเดียวคือไม่ต้องห่วงเลยนะว่าเก็บของตรงไหนยังไงคือที่เนี่ยเขาจะมีแบบล็อกเกอร์ส่วนตัวให้เลยโอเค
หาที่เปลี่ยวๆที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูแบบช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยหนึ่งต่อ
ป้องกันอะไรอ่ะเวลาเรารถเกิดอุบัติเหตุเป็นไงถ้าหน้าเราทิ่มไปเป็นไงแล้วเราลงไปขับขี่กันข้างล่าง
ก็เมื่อกี้นะคะใหม่ก็ไปอบรมข้างบนมาเป็นภาคทฤษฎีค่ะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็แบบว่ารถเนี่ยมันเป็นยังไงเบรกอยู่ตรงไหนสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่เคยขับไม่เคยอะไรเลยไม่เคยขี่เลยเงี้ยหมายว่ามันจำเป็นมากเลยนะทุกคนหลังจากที่แบบว่านั่งอบรมทฤษฎีมาประมาณแบบ15 นาที เดี๋ยวอีกสักพักอะเราจะต้องไปลองขี่กันแล้ว คอยดูฉันจะเอาแกคืนให้ได้หายใจไม่ออกขอถอดแมสก่อนจะบอกว่าฉันจะเอาแกคืนให้ได้เพราะว่าแกชอบบิดแรงใส่ฉันเพราะฉะนั้นแกจะต้องรอวันที่แกจะต้องร้องไห้อยู่บนหลังฉัน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่แบบไว้เก็บหมวกกันน็อกหรือว่าอุปกรณ์ safety ต่างๆแต่อย่างเราเนี่ยเราเอาหมวกมาแล้วก็เลยอาจจะต้องเอาในส่วนของแบบพวกสนับเข่าหรือว่าแบบพวกที่เป็น safety ส่วนอื่นที่เรายังไม่มีนะคะ
ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ปรับสายรัดคาดเสร็จแล้วก็วางที่ชันไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ใช้ เลย
ตอนนี้นะคะตัวเป็นแหนมเลยเพราะว่าแบบใส่อันนี้ใส่แบบ ข้อขาหมดแล้ว เนี่ยพอเราแบบเราจะขี่แบบจริงจังใช่ไหมอุปกรณ์มันเยอะมากทุกคนมันไม่มีความแบบสบายเหมือนแบบนั่งรถยนต์นะ
ขึ้น แบบนี้เห็นไหมล้อจะลอยขึ้นแล้วก็ออกแรงผลักลงไป แบบนี้แล้วใช้เบรกด้วย
A few moments later.
แต่ดูแล้ว ถามลูกพี่แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะให้มันนี้ถ้ามันข้างหน้าเบรกชนก็มีอันตรายนะครับ แล้วก็ออกแรงผลักแล้วก็เบรกด้วย
เมื่อกี้นะทุกคนเป็นการเรียนแบบว่าวิธีการตั้งขาตั้งใช่ไหมอย่างคนที่ไม่เคยทำอย่างใหม่อะก็ค่อนข้างยากนิดนึงหัดแบบเข็นรถอะจากตรงนี้ไป จุดนู้นคือมันยังไม่ถนัดเว้ยมันยังยากมากมันหนักมากเพราะว่าเรายังตั้งรถไม่ตรงมาลองดูกันว่าแบบวันนี้เราต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่ก็อาจจะพยายามเก็บภาพมาให้มากที่สุดเนาะคือแบบมันเหนื่อยมาก คือเราไม่สามารถเข็นรถหนักๆได้ขนาดนี้เว้ยหนักมากกว่าจะแบบขี่เป็นเนี่ยคือตอนนี้กล้องหนักมากแล้วก็รถก็หนักมากมาเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับช่วงเช้านะทุกคนก็คือขี่ไปขี่มาแล้วก็มีเข็นในตอนช่วงเข้าโค้งเพราะว่าเรายังไม่สามารถแบบเข้าโค้งเองได้ดูจากผมก็คือ เปียกค่ะเพราะว่าแดดตอนนี้ก็ดีมาก แดดแรงมากทุกคนสำหรับใครที่มานะก็แนะนำว่าให้เอาเสื้อมาเปลี่ยนนะหรือว่าเอาอุปกรณ์มาอาบน้ำได้ก็ได้เลยเพราะว่าที่นี่มีที่อาบน้ำให้ด้วย สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะที่ใหม่จะมาที่ Yamaha Riding Academy นะคะก็วันนี้จะเป็นหลักสูตรแบบว่าทำใบขับขี่อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเข้มข้นในเรื่องของทฤษฎีหรือวิธีการขับขี่ที่แบบค่อนข้างจริงจังขึ้นมาอีก step นะช่วงเช้ามันก็จะเป็นแบบทฤษฎีหนักๆเลยนะตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนเราก็ฟังเขาแบบบรรยายไปเลยมันก็สนุกนะมันเหมือนแบบไม่ได้เรียนแบบจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างคือแบบสอดแทรกเนื้อหาที่แบบเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยโอเคขอเข้าไปก่อนนะคะ
ออกจากรถ แต่ถ้าอีแบบชนปุ๊บถ้าชนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทางแก้มด้านหน้าใช่ไหม
อันนี้ก็แบบเหมือนเรียนเทคนิคที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่า
โอเคพอ จะไปไหนแล้วล่ะแต่นี่ก็จะไปทางโน้นทางโน้นก็จะมาทางนี้กลับมาที่เดิมครับผม
วิธีการตั้งรถวิธีการใช้ขาตั้งรถต่างๆอะไรเงี้ย
อ่ะพร้อม โอเคอ่ะทีนี้ขอความเร็วต่ำอีกนิดนึง
มาทางตรงไปเสร็จแล้วเนี่ยก่อนเข้าโค้งให้เราลดความเร็วถ้ามันเร็วเราก็ประคองเบรกตัวนั้นดึงเบรกหน่อยไม่ใช่ว่าเราบิดเตลิดไปเลยมันจะเลี้ยวไม่ใช่มันจะวาย
กดผิดตัวกดผิดตัว
พร้อมเตรียมตัวครับมองหลังเชิญ
ได้เลยครับมองหลังครับ ทีนี้ให้ช้าที่สุดลองให้ช้าที่สุดมาเลยครับผม
อ๋อต้องอันนี้
เบรก เวลาจะขึ้นเนินต้องบีบเบรกไว้ข้างหนึ่งนะครับ ปล่อยทั้งหมด
มาเลยครับ
บีบเบรกหลังไว้ ปล่อยเบรกหน้า
โอเคเอาแค่10 วินาทีครับต่อไปยากจะขี่เอาแค่ 10 วิถือว่าผ่านแล้วนะครับ
เร่งเครื่องโน้มตัวไปข้างหน้าหน่อยนึง
มองขวา34มองขวามา มองมานี่มองมานี่ สะบัดหน้ามองซ้าย สะบัดหน้ามองซ้ายเลย34มองมานี่มองมานี่อย่ามองใกล้ มองโน่นแล้วเสร็จปุ๊บมองขวา
ไงบ้างคะสนุกไหม ทางนั้นนะคือเป็นอะไรอะทำอะไรกัน
ปวดหลัง
ปวดหลังทำไมปวดหลังไปทำอะไรมา อ๋อ อันนี้ขี่เป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่เคยขี่เองเลย ถามจริง เอาเหรอโอเค ทำไงวะลืม โอเค งี้เหรอ
เอาขยับขึ้นมาด้านหน้าหน่อยครับสองคันนั้นนะ เดี๋ยวเพื่อนจะเข้ามา
เดี๋ยว
คันสีแดงขยับขึ้นมาด้านหน้าอีกครับ
อ๋อ
ตั้งขาตั้งคู่ครับจับเครื่องเดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกันนะครับ
ขาตั้ง
กับเพื่อนนะวางไว้ที่รถก็ได้วางไว้ที่เบาะ
อ้าว ได้ว่าแต่นี้ฟิลาโน่นะ อันนี้ฟิลาโน่ ตอนแรกจะเอาฟีโน่แหละเดี๋ยวหาฟีโน่ไปเจอแล้ว
ไม่ค่อยคล่อง
เก่งจริง
ขี่เป็นรถขี่ง่ายแรงแต่ว่าคนขี่ไม่คล่องก็จะยาก
รอดมาได้ถึงขนาดนี้สุดยอดมาก อ่ะซิกแซกไปซิกไปมาเนาะค่อยๆไป
ขวามองหลังด้านขวาไป สองคันมาเลยครับสองคันมา ไม่มองหลัง ลืมปิดไฟเลี้ยวด้วยไม่ไหลมาก่อนไหลมาก่อนอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นไหลมาก่อนโอเคไม่ต้องขึ้นละไม่ต้องขึ้นละไม่ต้องขึ้น เฮ้ยคอยบอกแล้วแก๊งนี้แหละหยุดหยุดหยุดหลังเส้นโอเค เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวามองหลังด้านขวาปึ๊บ ปิดหลังเส้นมองหลังด้านขวาปึ๊บไปสองคันมา
ไป ไหลไป
รอบนี้เร่งเวลานะ ไม่แกเร่งไปก่อนเร่งขี่ผ่านมาก่อนขี่ผ่านมาก่อนบีบเขาไว้บีบเขาไว้ไม่เป็นไรขี่ผ่านมาก่อน บีบเขาไว้บีบเขาไว้โอเค สวยมาก
อ้าวไม่ได้มองพี่เลย
มาไหลมาก่อนไม่เป็นไรเร่งมาก่อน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 เร่งมา
part ต่อไปอ่ะก็คือจะซ้อม3รอบรอบที่4รอบที่5ก็อาจจะสอบเลยถ้าใครผ่านก็คือผ่านเลยแต่ว่าถ้าใครไม่ผ่านก็มาสอบใหม่นะจ๊ะอันนี้ก็จะแบบไปพร้อมกันเลย
มีที่อยู่ แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งติดเครื่องยนต์แถวที่สองกี่นาทีครับผม ตั้งนาฬิกา
ไม่ตรงนี้เลนซ้ายเลนซ้ายเออตาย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  อย่าล้มเลยอย่าล้มเลย โอเค เดี๋ยวไปเลี้ยวขวาไปได้เลย ที่มันหมดอายุอยู่ใช่ไหมเราเอาไปด้วยครับจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรเยอะก็เอาตัวนี้ด้วย
เสร็จแล้ว ก็คือ ตอนที่ขี่อ่ะ ตอนรอบที่สอบอ่ะ กล้อง GoPro มันตัดไปก็เลยแบบไม่มีคลิปตอนที่แบบ สอบเลย
โอเคเนาะ
ก็คือสรุปว่าผ่านแล้วจ้า
อ่ะพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 3 แล้วนะ วันนี้เป็นวันที่เราจะสอบภาคทฤษฎีกันนะคะ ก็อย่างที่ผ่านไปเมื่อวานในสภาพที่แบบเปียกชุ่มแล้วก็แบบโอ้ยเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลยแบบสดชื่นขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะวันนี้เราจะนั่งแค่แบบในห้องแอร์มีอบรมพรบอีกประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของสอบทฤษฎีในช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือแบบจะเสร็จเร็วมากเนาะก็คือในการจะสอบใบขับขี่มันจะต้องเก็บชั่วโมงประมาณ 15 ชั่วโมง อบรมปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย ยังไงก็วันนี้มาเป็นกำลังใจให้อีกรอบนะคะหนทางสู่การเป็น biker สาวมันจะยากมันจะง่ายแค่ไหน มารอดูกันนะจ๊ะ คือหมายอะคิวที่ 41 นะคะ ก็อาจจะต้องรอนิดนึง จะบอกว่าที่เรียนมา จำไม่ได้ทั้งหมดนะจ๊ะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก คือแบบว่าที่เรียนไปจำได้แค่บางส่วนที่แบบที่เราเคยใช้ตอนขับรถยนต์ แต่ว่า ในส่วนของทฤษฎีที่มันแบบลงลึกไปอะไรเงี้ยเราก็จำได้ไม่หมดใช่ปะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกับ 41 ชีวิตที่ จะสอบในวันนี้ น้องรอซื้อ R6 อยู่นะทุกคน
ใช่ ไม่รอซื้อรอขโมย
จะขโมยเลยเหรอ ขี่ไปแล้วยังวันนี้สอบผ่านยัง
ผ่านแล้วครับยังไม่ได้สอบ
อ๋อ ยังสอบปฏิบัติไม่ผ่านเลยใช่ไหม
ใช่ผมสอบมาเป็นอย่างผ่านแล้วแต่ติครับ
แล้วเดี๋ยวมาเรียนคลาส Bigbike ด้วยกัน
ได้เลยครับ วางของก่อนไหมเรา
ของโนล่ะคะ โอ้ยได้แล้
รอดแล้วกว่าจะรอด
วในที่สุ ดในที่สุดทุกคน
รอบเดียว
เฮ้ยผ่านไปด้วยกันแล้ว
นี่แก๊งโฟคิงแก๊งโฟคิงครับ
โอเค โอเค
แก๊ง
ก็เสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการสอบปฏิบัติแล้วก็ภาคทฤษฎีของ ทำใบขับขี่นะคะก็ คือสนุกมากคือแบบครูที่นี่คือสอนดีทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นการบรรยายหรือว่าการสอบปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ได้รับในวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบมิตรภาพที่น่ารักน่ารักเนาะคือใหม่ก็โตแล้วเข้าใจ feel ป่ะแต่ว่าเนี่ยก็จะแบบเป็นน้องที่แบบอายุห่างกันค่อนข้างมากเลยเนาะแต่ว่าก็ ผ่านไปด้วยกันก็แบบซ้อมสอบซ้อมเขาเรียกว่าอะไรซ้อมทวนซ้อมสอบแล้วก็เนี่ยน้องเขาก็แบบมี Happy Birthday แล้วด้วยเนาะวันนี้เป็นวันเกิดของใหม่ค่ะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยน่ารักมากๆยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันคลาสต่อไปของใหม่นะคะที่จะไป เรียนขี่มอเตอร์ไซค์แบบใช้คลัตช์ สักอย่างนั่นแหละเนาะ ก็คลาสต่อไปก็จะเป็นการใช้คลัตช์นะคะแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็น Bigbike แล้วทุกคนอีกนิดเดียวนะคะเราจะได้พาพี่โบ๊ทซ้อนแล้ว <laughs> โอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเปล่าหรืออาจจะมีคลิปต่อๆไปอีกถ้าทุกคนชอบนะคะค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะ ทุกคนก็จะค่อยๆเห็นใหม่บ่อยขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้เราเยอะช่องไปแล้ว โอเคทุกคนวันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะโอเคต่อไปก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย